สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ธรรมะคำสอนของหลวงพ่อฤษีลิงดำกับช่องเป้าหมายพระนิพพานจิตตังธรรมะคำสอนในวันนี้เรื่องตัดสัญญาดขอเชิญทุกท่านรับฟังกันได้เลยครับ ท่านสาธนุุธบริษัทหลายตอนนี้ไปอาจมาจะขอปรารมเรื่องการปฏิบัติทุณนี้บาปคัวม่าบาปท,ที่บรรดาไท่านบริษัทซึ่งแปลว่าการกระทำความชั่วซึ่งส,เสาเร็จปัสัาวาจะเพื่อเก้ยังสงยังว่าบุคคลใดถ้าตกเป็นท่าของความชั่ว เวลาก่อนจะตายถ้ากำลังจิตเศร้าหมองมีกำลังใจกังวลอยู่กับบาปตายแล้วก็ต้องตกนรกือความจริงที่บางท่านคิดว่าการตายแล้วไม่เกิดหรือว่าตายแล้วมีสภาพศูนย์ยังไงก็ตามเถิดใความพระพุทธเจ้าทรงยืญญนยันว่าคนเราตายแล้วต้องมีการเกิด แต่กายเกิดนั้นจะเกิดเป็นมนุษย์หรือเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสตจฉันก็ถือว่าเกิดทั้งหมดถ้าส่วน,ด,ด,น,วด,น,ด,นดีก็ไปเกิดเป็นเทวดาบ้างเป็นพรหมบ้างถ้าดีถึงี่สุดก็ไปเกิดเป็นพระอรหันต์เข้านิพพานไปเปงนว่าอาตมาเองก็ขอยืนยันตามที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าการตายแล้วเกิดตนมีจริงซึ่งบรรดาท่านพุทธบริษัทสนชายหญิงส่วนใหญ่เวลานี้ก็ปฏิบัติในหลักสูตร,รวิชาสามบ้างในหลักสูตรก็วิัญยาหกบ้างสามารถลึกชาติได้การลึกชาติได้ว่าก่อนก่อนจะเกิดเราเคยเกิดไปอะไรมาบ้างตายไปอะไรมาบ้างอย่างนี้ทราบไปอยู่แล้ว ก็เป็นอันว่ายืนยันตามคาสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วได้ว่าการตายแล้วต้องเกิดจริงการที่จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ยหรือไม่นั้นก็เป็นเรื่องขงบมญลละบาปการกลับมาเกิดเป็นมนุษย์นี่ก็ไม่แน่นักว่ามาจากบุญฝ่ายเดียวส่วนใหญ่การเกิดกลับมาเป็นกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็นํามาทั้งเศษบุญและเศษบาป เศษบุญเป็นปัจจัยให้ทุกคนมีความสุขตามสมควรกับบุญนั้นเถอะเศษของบาปเข้ามาครอบงำจิตเมื่อไรทุกคนที่รับผลนั้นก็จะมีแต่ความทุกข์ความเร้าร้อนถ้าหากว,ว่าเราคิดว่าตายแล้วไม่เกิดจิตจะมีความประมาทพลาดจากความเป็นจริงถ้าคิดอย่างนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทชายและหญิง ก็จะมีความประมาทในชีวิตคิดว่าเกิดมาแล้วตายก็สูงเมื่อมันยังสูญไปเจอโลกนี้ไม่มีการเกิดต่อไปการกระทำความดีหรือการกระทำความชั่วใดๆย่อมมีผลเฉพาะในชาติปัจจุบันเท่านั้นออชาติข้างหน้าไม่มีถ้าคนที่มีกำลังใจดีเพื่อสั่งสมความดีเพื่อความสุขของตน คนที่มีจิตหยาบบาปอุศนก็ครอบงำก็อย่าทำแต่ความชั่วสร้างความเล่าร้อนให้แก่ตัวและบุคคลอื่นถ้าตายแล้วบางเอิญนี่ต้องเกิดจริงๆความจริงอาตมาใช้คำว่าบางเอนินเฉพาะบุคคลที่คิดว่าตายแล้วศูนสำหรับอาตมาเองจริงๆขอยืนยันว่าตายแล้วเกิดแน่การละลึกชาติเราสอนกันได้ จะมีญาติโยมบริษัททำได้นับแสนถ้าเราไม่มีการเกิดเราจะรู้ชาติด้านที่แล้วมาได้ยังไงกรองความมาขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าการเกิดต่อไปมีจริงใครท่านว่าจะว่าไม่มีก็ช่างทนเถิดเรื่องความเห็นอย่าอย่าไปถือว่าเป็นเรื่องผิดเรื่องถูกของใครก็คองมัน เราจะมาบวชมาตามหลักสูตรในพระไตรปิฎกซึ่งบรรดาพระทั้งหลายยอมรับว่าเป็นพ่อไอคำทิโองค์สมเด็จพระสัมมาทัตเจ้าทรงสั่งสอนและก็ปฏิบัติตามพระไตรปิฎกก็มีผลตามน,นั้นจอหมดสงสัยในเมื่อเรามาพูดเรื่องเกิดพอสมคนเวลามันหมดไปเกือบจะห้านาทีต้องขอภัยบรรดาแต่พุทธบริษัทเรื่องนี้ เมื่อเกิดแล้วตายแล้วจะต้องไปนรกบ้างไปสวรรค์บ้างคือไปสู่แดนของความสุขบ้างแดนของความทุกข์บ้างก็ทุกคนก็ไม่มีใครอยากจะพบกับแดนของความทุกข์ต้องการอย่างเดียวคือต้องการพบกับแดนของความสุขเราจะทำอย่างไรกันข้อนี้ขบัรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านที่มีความเคารพในพระพุทธเจ้า ฟังคำแนะนำของพระเจ้าสักหน่อยหนึ่งแล้วลองไปปฏิบัติตาม <c oughs> ถ้าทุกท่านที่ฟังแล้วนำไปปฏิบัติตามได้จริงอาจมาก็ขอยืนยันว่าการเกิดต่อไปขง้น้าของท่านอีกมีกี่ครั้งก็ตามกี่ใช่ก็ตามขอยืนยันว่าทุกท่านจะไม่พบกาบาบยภรมทั้งสี่ คือการเกิดเป็นสัตว์นรกก็ดีเป็นเปรกก็ดีเป็นอสุรกายก็ดีเป็นสัตว์เลีย้ยงลกดยนก็ดีจะไม่มีกระท่นทุกชาติที่เกิดต่อไปและการเกิดของบรรดาท่านพุทธบริษัท้งหลายก็จะจํากัดการเกิดเอาจาะการปฏิบัติอย่างหยบาบบ <c oughs> ท่านนั้นหลายถ้าจะมีการเกิดจริง ถ้ากำลังใจของท่านย่อหย่อนปฏิบัติได้ได้แต่ว่าไม่เคร่งเครียดนักคือปฏิบัติได้ไม่ละเอียดนักพอทำกันได้เรียกว่าประเภทเช้าชามยืนชามแต่ก็สามารถส่งความดีไว้ได้อย่างนี้ถ้าหาว่าท่านจะเกิดใหม่ก็เกิดเป็นเทวดาหรือพรหมเจดชาติแล้วกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเจชาติ ตามหลักวิชาหลังจากนั้นก็เป็นพระอรหันต์เขานิพพานถ้ามีกำลังใจอย่างกลางคือไม่เก่งเกินไปไม่เก่งที่สุดแล้วก็ไม่ล่าถึงที่สุดคือล่าประเภททำได้แต่ทำได้อย่างเชื่องช้ากำลังใจอ่อนๆไม่ถึงอย่างนั้นมีกำลังใจกลางกลางที่เรียกว่ามีก็บาบารมีอย่างกลาง อย่างนี้ถ้าจะเกิดเป็นเทวดาหรือผมสามชาติจะเกิดเป็นมนุษย์อีกสามชาติเท่านี้ก็เป็นพระอรหันต์ข้าวนิงแนถ้ามีกําลังใจเข้มแข็งทําได้แบบละเอียดจริงๆอารมณ์สุขขมทรงตัวได้อย่างดี <c oughs> ถ้ากําลังใจประเภทนี้เราทาได้จะเกิดเป็นเทวดาหรือผมอีกชาติเดียวเท่านั้น กลับลงมาเกิดเป็นมนุษย์หนึ่งชาติเป็นพระราหันข้านิพพานหลักสูตรนี้มีในพระไตรปิฎกที่พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าให้ทุกคนให้ตัดสัโยชน์สัยงยชนนี้ถ้าตัดไปส,สามจะเป็นมบโสดาบันและสกิาทาคามีเพียงแค่เป็นบโสดาบันอย่างหยาบที่เรียกว่าสัตตะกะตตงต้องเกิดวเจ็ดชาติ เพียงเท่านี้บรรดาแทนพุทธบริษัทอบายภูมทั้งสี่กับเราก็ไม่พบหน้ากันแล้วเพว่าขอบลาวลา,าบายภูมิได้แทนสังโยชน์สังท่าสิรายการนี้มีอะไรบ้างข้อที่หนึ่งสกายดิทิสองวิจิกิจฉาสามศิลปตปรามาตร สามข้อในที่อตาตมาจะชวนญาติโยมบริษัทปฏิบัติกันถ้าตัดสามข้อนี้ได้อย่างหยาบก็สามารถหลีกนรกได้แน่นอนไม่พบหน้าอีกแล้วข้อที่หนึ่งที่เรียกว่าสก,กายยตพิธิซึ่งมีความเห็นว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นข้อเราและเรามีในร่างกายร่างกายมีในเราอย่างนี้เป็นต้น หรือว่ามีความรู้สึก่ร่างกายนี้มีสภาพไม่ตายมันจะทรงอยู่ตลอดกาลตลอดสมัย <c oughs> ไม่เสื่อมไม่ตายไปจากโลกนี้หรือว่ามีความเห็นร่างกายที่นอกจากจะไม่ตายแล้วมันก็มีแต่ความสะอาดนีกว่ามีความสะอาดน่ารักน่าชมน่านิยมทุกอย่างไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งไปขอโสโครก แล้วก็มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นพวกเราเราไม่มีร่างกายร่างกายไม่ในเราความรู้สึกในสก,กายยทิฏฐิแลาตัมมา,มาตั้งไว้ตั้งสามระดับก็อารมณ์อย่างนี้มีความรู้สึกไม่เสมอกันถ้าอารมณ์ขั้นบาโสดาบันหรือสกิทาคามีจะมีความรู้สึกในเพียงว่าร่างกายนี้ต้องตาย ้ารมของพระอนาคามีจะมีความรู้สึกว่าร่างากายนี้นอกจากจะตายแล้วมีสภาพเสื่อมไม่เที่ยงเป็นทุกข์และสลายตัวในที่สุดร่างกายของคนก็ดีของใสก,ก็ดีวัตถุธาตุใดๆก็ดีไม่มีคำว่าสะอาดมีแต่ความคำว่าสกปรกน่าเกลียดน่าชังอย่างยิ่งมีความรังเกียจในการที่จะมีร่างกายต่อไปอีก อันนี้แปรอารมณ์ของพระอนาคาม,มีถ้าเป็นอารมณ์ของพระอรหันต์จะมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราฉนั้นยิงขอชนบรรดาทจ้นพุทธบริษัตเอ,อาเขาปฏิบัติแค่เบื้องต้น,นยึดอารมณ์ของมัสโสดาบันเข้าไว้เราจะเป็นมัสโสดาบัน,นสีธาคามีหรือไม่นั้นไม่สําคัญ อย่าคำหนึงถึงว่าเราจะต้องเป็นระโซดาบันบ้าง,างเป็นสกิทาคามีบ้างถ้ามีความรู้สึกอย่างนั้นความระหมาดจะเกิดกับบรรดาท่านพุทธบริษัทคิดว่าเราดีแล้วถ้าบังเอิญเราไม่ได้เป็นจริงๆถ้าพลาดลางตายลงไปอาจจะไปอาบายภูมิได้ฉะนั้นการปฏิบัติจริงๆให้ต้องการแต่ผล อย่าคิดว่าตนเป็นอย่างนั้นคิดว่าตนเป็นอย่างนี้จะกลายเป็นคนมีมานะทิฏฐิซึ่งเป็นกิเลสหยาบทำบัญญาให้ถอยหลังตรงความว่าสังโยชน์สิบรายการก็คือหนึ่งสกายยทิฏฐิมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มันจะไม่ตายร่างกายสะอาด ร่างกายเป็นเราเป็นพวกเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเราวิจิกิจฉามีความสงสัยในพระพุทธเจา้าในพระธรรมคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าสงสัยในความดีของพระอริยสงฆ์ไม่ตกลงว่าเราจะยอมรับนับถือหรือไม่ศีลปตะปรามาตไม่ตั้งใจรักษาสินงอย่างจริงจัง รักษาสินพระเพศสินหัวเต่าคือผกเข้าผกออกปดีิยวก็ส่งตัวบ้างปาดิวก็ไม่ส่งตัวบ้างสัโยชนยข้อที่สี่กามฉันทะมีความหลงไหลใฝ่ฝันในรูปสวยเสียงพระกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศที่เรียกว่าติดหลงไหลใฝ่ฝันอยู่ในกามารมสัโยชน์ข้อที่ห้าปฏิฆ มีอารมณ์ข้องใจไม่พอใจคือมีความโกรธความไม่พอใจอยู่เป็นปกติจางเหลืออยู่สัญญอดีตเจ็ดขอโทษขอโทษข้อที่หกดูปรรคะมีความลหลงไหลใฝ่ฝันในรูปในรูปที่เป็นวัตถุหรือรูปประชานข้อข้อ,ขอขที่เจ็ดสงสัยใฝ่ฝันในรูปคือสิ่งที่ไม่มีรูปหรืออารูปประชาน ว่าดีเลิศระเสริฐแล้วข้อดีแปดมานะยังมีการถือตัวถือตนว่าเราดีกว่าเขาเราเสมอเขาเราเร็วกว่าเขาอุตจัก้อดีเก้าอุตจักะยังมีมอารมณฟุ้งซ่านไม่มั่นใจในตัวเองว่าเราจะไปนิพพานดีหรือไม่ไปนิพพานดีไปได้นแน่หรือไม่ไปได้นแน่เอาแน่นอนใจใจิตใจคลายความเข้มแข็ง ข้อที่สิบอวิชชาอวิชชานี้ยังมีความหลงไหลไฝ่ฝันในมนุษย์สโลกเทวโลกสัพพะโลกยังเห็นว่ามนุษย์พรสุโลกเทวโลกสัพพะโลกเป็นของดีต้องการเวียนว่ายตายเกิดเกิรวัตะรวมความว่าสัญญ,ญาทั้งสิบรายการนี้เป็นเครื่องดึงเราให้เว,ไวไียนว่ายตายเกิดตายแลว้วก็เกิดเกิดแลว้วป็ตายัยไม่ใช่เกิดจากมนุษย์ตายเป็นมนุษย์ตายจากมนุษย์เกิดเป็นมนุษย์ไปเฉย ตายจากมนุษย์แล้วอาจจะเป็นสัตว์นรกก็ได้เปลตก็ได้สุรกายก็ได้ส um. mm ัตว์สิแสยก็ได้เป็นเทวดาหรือพรมก็ได้เป็นอะไรก็ได้สุดแล้วแต่ควา over, มดีท nah. ั้งความชั่ว้าบรรดาท่านพุทตบริษัทในบรรดาเพื่อนปีสุสมันเนรสามารถตัดสังโยน์ได้ถึงสิบแปดการพระพุทธเจ้าทรงเรีฝากะอรหันเป็นผู้ตัดกิเลสเป็นสมุทเพรอรหัน รวมความว่าเราจะไม่พบกับคำว่าการเวียนว่ายการเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเป,นปรตเป็นสุร,รยกายเป็นสตดรันการเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาและผมไม่มีแล้วไปอยู่นิพพานอย่างเดียวมีแต่ได้เป็นมีแต่ความสุขสําราญไม่มีความทุกข์เป็นที่ไปรวมความว่าวันนี้รือวันต่อไป ก็ยังไม่ชวนบรรดาญาโยมพุทธริษัตแ์ะเพื่อนปริสมันเนเป็นพระนาคามีหรือเป็นพปา,ารหันก็ยังไม่ชวนทุกท่านไปมโสดาบัน,นสี่ธาคามีจะชวนแต่เพียงว่าเรามาเอากันอย่างนี้ดีกว่าในเมื่อพระโสดาบันก็ดีพระสีทธาคามีก็ดี ท่านสามารถหลีกนรกในเด็ดขาดถึงยังไงก็ตามท่านไม่มีโอกาสลงนรกไปอีกนรกก็ไม่เกิดเป็นเปรตก็ไม่เกิดอสุรกายก็ไม่เกิดเป็นสัตว์เลี้ยงฉัายก็ไม่เกิดจะมีแดนที่ไปที่มาระหวา่างเทวโลกกับมนุษยโลกเท่านั้นเป็นอนุตตรตัดอบาไบยภูมิได้เด็ดขาดเราต้องการกันแค่นี้ก่อน ทางนี้เพราะอะไรพระบรรดาญาโยพุทธบริษัทก็ดีเพื่อนบิณฑุส,สมนเน่งก็ดีอาตมาเองก็ตามสำหรับอาตมาจริงๆมีความรู้สึกว่าเวลานี้เป็นเด็กอ่อนยังเป็นเด็กอ่อนอยู่ยังไม่กล้าต่อสู้อารมณ์ที่เข้าไปถึงความเป็นพระอาหารหันต์เราเป็นเด็กเล็กมีกำลังได้น้อยยกของเบาๆก่อน อันด ok ับแรกลองยกสัญญาต่างสารการออกจากใจก็คิดว่ายังไงยังไงเราก็ไม่ไปในรกกันก่อนไม่เป็นเปรตไม่เป็นสุรกายไม่เป็นสติสังกันก่อนดีกว่าเอาอย่างไงกันดีตั้งต้นกันจุดนี้ธรรมดาต่พุทธบริษัทผู้ปฏิบัติเป็นกรรมฐานการปฏิบัติเป็นกรรมฐานในหลักสูตรก็วิชาสามก็ดี อวิญญาก็ดีไปสมิทาญานก็ดีหากว่าท่านได้สองในวิชาสามห้านวิญญาหกหรือสม,มาบัตแปดแต่ว่าท่านไม่สามารถจะตัดแสงโยชนสามายการให้พ้นจากใจได้ท่านก็ยังเป็นเหยื่อกของอวัยภะผูมีนรกเปน็นต้นเราก็มาลองดูมันยากหรือไม ยากก็ไม่ยาก,ก่า,าลองพิจารณากันดูเรื่องสกกายติธิเอาตัวนี้เข้ามาตั้งก่อนอารมณ์ขั้นต้นเขาว่าโสดาบายสิกทาคามีท่านมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตายแต่บรรดาเพื่อนบิสุสมันเองก็ดีญาติโยมพุทธบริษัทก็ดี มีความรู้สึกเหมือนพรโสดาบันสุติทาคามีไหมท่านมีความรู้สึกว่าตัวท่านเองท่านจะตายไหมแต่ก็บางทีหลายๆท่านอาจจะลืมคิดว่าเราจะต้องตายเป็นปีๆก็ได้บางทีเกิดรปสิ์ป,ปียี่สิบป,ปีลืมนึกที่ว่าชีวิตมันจะต้องตายอันนี้เป็นของธรรมดาของพวกเรา ญาติโยมก็เหมือน,น,นกันพระบิณฑ์สมณะก็เหมือนกันอาตมาก็เช่นเดียวกันเราก็พวกกีนหลงกี้เหลืองนี่กันตอนดยวนี้ไปเรามาตั้งตนกันใหม่ดีไหมว่าตอนนี้ไปก่อนจะหลับเราจะคิดไว้ว่าหลับคราวนี้จะได้ตื่นเห็น่าทิศวันใหม่หรือไม่ก็ไม่ทราบแล้วอาจจะต้องตายระหว่างการหลับหรือก่อนสว่างก็ได้ พอชะวางแล้วตื่นขึ้นมาก็มีความรู้สึกว่าเราจะเห็นได้เห็นเป็นกลางคืนกลางวันคือคืนมานี้จะไหวก็ไม่ทราบพอชีวิตในช่วง12ชั่วโมงของกลางวันก็าอาจจะตายก่อนก็ได้ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตัดวา่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงเรื่องความตายนี่บรรดาเตือนพุทธบริษัท จงอย่าคิดว่าคนคิดถึงความตายได้ต้องงอมืองอเท้าไม่ทำมาหากินไม่สั่งสมความดีอันนั้นผิดองสมเด็จพระธรรมสามิตรแนะนำว่าคนที่นึกถึงความตายเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความแกล้วปร้าประกอบกิจการงานทุกอย่างตามหน้าที่ครบถว้วนเขาไม่แน่ใจว่าจะตายเมื่อไร สมมติว่าท่านมีสามีหรือพันยาแลามีบุตรที่ดายอยู่ด้วยมีคนคนที่ต้องอประทับถ้าเราประมาทชีวิตคิดว่าแก่สักหกสิปีหรือเจ็สิปีแปดสิบปีหรือร้อยสอรอปีจะต้องตายเราก็จะไม่สั่งสมไ,ไสไว้รัพย์สินไว้เพื่อลูกเอื่อหลานยังคิดว่าอีกนานเราจะตายไม่เป็นไร ระหว่างนี้ทำกินพอกินไปวันวันหนึ่งก็ได้ถ้าบังเอิญม่ปุ๊บปั๊บตายไปก่อนละ่ะลกูกหลานไม่ลำบากหรือเราเองก็ลำบากเพราะเรามีทรัพย์น้อยพอจะตายขึ้นมาจริงๆจิตก็มีความกังวลเพื่อลูกเพื่อลานตัวจิตกังวลใน,นระบบรดาแต่พุทธบริษัทจะทำให้เราต้องลงอบายาบลง ว่าเราไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าอาจจะตายวันนี้ไว้เสมอแล้วก็หาทางรลบรัดส,สิ่งใดที่สร้างทรัพย์สมบัติได้เกิดขึ้นสำหรับทํำทุนทำร้อนไม่เพื่อเรายจงยามโปย่ยที่ยามแก่ือเวลาที่มันตายไปแล้วโรยหลไม่ไม่ลำบากในการจ่ายการศพใและการเป็นอ,อยู่ในเบื้องหน้าแล้วก็หาทรัพย์สมบัติมาตางก,กำลังที่จะหาได้ หาจนเต็มความสามารถด้วยความไม่ประมาทใีชีวิตอย่างนี้ถ้าบังเอิญมันยังไม่ตายทรัพย์ินที่เราหาได้ก็จะสร้างความสุขให้เกิดขึ้นกับเราในปัจจุบันในเมื่อว่เราคิดว่าเราจะตายแล้วรู้ว่าตายแล้วถ้าทำความชั่วจิตชั่วเราต้องไปอาบายภูมีการเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นต้นเราก็จะละจากความชั่วนั้น ตั้งหน้าตั้งตาทำดีพูดดีคิดดีคนที่ทำดีพูดดีและคิดดีคนประเภทนี้เป็นที่รักของคนทุกคนในโลกไม่มีคนเลวที่ไหนที่เห็นว่าคนพูดดีทำดีคิดดีเป็นคนที่น่าเกลียดที่ต้องการประกาศไปสัตรู ถ้าคนที่มีสติสัมปชะะัญญะสมบูรณ์บรรดาธรรมพุทธบริษัทใครเขาก็รักคนทําดีคนพูดดีถ้าคนคิดดีเพ่อการทําดีเป็นการกระทําที่ไม่เบียดเบียนบุคคลอื่นให้มีความทุกข์คนก็ดีใส์กด็ดีไม่มีความทุกข์ราะการกระทําของเราการพูดดีคนก็ดีใส์ก็ดีในโลกจะไม่เกิดความลําบากเดือดร้อนจากคาพูดของเรา คนที่คิดดีคนใรสัตว์ในโลกจะไม่เกิดความลําบากยากแค้นเมียนตรายเพราะความคิดของเราเราเองก็มีในความสดชื่นคนอื่นเห็นเข้าก็มีการชื่นเจรินออกชื่นใจอยากคบหาสมาคมไปที่ไหนก็มีแต่มิตรเป็นที่รักถ้าอย่างนี้บรรดาแต่พุทธบริษัทคนที่คิดว่าจะต้องตายแล้วเกรงว่าจะไปอัายภูมิ ต่างคนต่างทำดีต่างคนต่างพูดดีต่างคนต่างคิดดีอย่างนี้เจอหน้ากันก็มีแต่ความเป็นมิตรไม่มีใครคิดเป็นศัตรูต่อกันพูดก็พูดราชาที่เป็นทิรักษ์สิ่งห์กัน,ก,นการกระทําก็ทําไม่ไปขัดใจกันไม่ขัดขวางไม่มีกาใใรแกแกล้งกัน,กน,กนช่วยเหลือกันความคิดก็ไม่หมกมุ่นไปในอารมณ์เศร้าหมอง อย่างนี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทเรือเพื่อนเพื่อนวิสุทธิ์สมงเวญเห็นด้วยไหมว่าก่อนจะตายละไม่ทันจะตายเราก็มีความสุขแล้วความสุขเจิอขึกหนึ่งจากหนึ่งการเห็นหน้าและยิ้มแย้มแจ่มใสก็าหากันทุกคนก็มีได้ความสดชื่นถ้ามีการขัดข้องเรทรัพย์สินแรือสิ่งของต่างๆต่างคนต่างยื่นโยนซึ่งกันกัน สงเขาเสนอเรื่องกละกานอย่างนี้ความทุกข์ยากมันก็ไม่มีกำลังใจก็ดีมีดคิดถึงความเป็นมิตรเรื่งกันอย่างนี้กับบรรดาท่านพระภิกษุสมณีทั้งหลายท่านญาโยมรบริษัทคนคนคิดว่าเราจะต้องตายเมื่อเมื่อว่าคิดว่าจะต้องตายแล้วเราก็ตั้งใจว่าการตายของเราคนนี้จะเกิดจะตายเมื่อไหร่ก็ตามที จะตายระยะไหนก็ตามคิดว่าพร้อมที่จะตายวันนี้ไว้เสมอเราก็ทําดีทุกจุดความดีอันดับแรกบรรดาเจ้าพ่อธุตรตว์จะทําอะไรดีจะทําอะไรเป็นจุดแรกดีก็ขอยืนยันยึดเอาสัชน์ข้อที่สองที่เราเรียกว่าวิจิกิจ้าทำลายวิจิกิจ้าให้พ้นจากกำลังใจของเรา คำว่าวิจิตรชานี่แปลว่าสงสัยคือสงสัยในความดีของพระพุทธเจ้าสงสัยในความดีของพระธรรมคำสอ,สอนของพระพุทธเจ้าสงสัยในความดีของพระอริยสงฆ์รรมีพระอรหันต์เป็นต้นสงสัยว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยมีจริงแล้วไม่จรงิงถ้ามีจริงจริงพระพุทธเจ้ากันดีไหม คำสอนพระองค์ดีจริงๆแล้วเปล่านี่สงสัยสงสัยคำสอนน่สงสัยพระธรรมเลยแล้วสงสัยว่าพระอริยสง์ในพระพุทธศาสนานี่มีหรือไม่มีนานักเขาก็เลยคิดว่าไม่มีตัวสงสัยพระพุทธเจ้าจริงๆก็ไม่มีพระไตรปิฎกที่มีอยู่อ่านกันอยู่ก็เป็นพระไตรปิฎกโกหกหมดทิศ ใครเขียนขึ้นมาก็ไม่รู้ก็เขียนแบบโกหกโกหกึ้นมานโลกนั้นมีโลกนี้มีระลึกชาติได้ไม่ได้อิจิปาถากันไปเลยสงสัยพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาที่ก็บอกว่าพระสงฆ์พระสงฆ์นั้นเป็นพระสงฆ์จริงๆหรือว่าเป็นตัวเบียดเบียนประชาชนทําให้สังคมมีความทุกข์เป็นความแล้วโดน เพราะพระเบญจาทำอะไรถ้าจะบินาบาตแล้วก็กินกินแล้วก็นอนนอนก็บิดาบาตแล้วก็บอกคุลบอกบุญบ้างเรียนอะไรกันบ้างจีปาถะมีแต่พูดไปพูดมาแล้วก็พูดไปไม่เห็นมีอะไรให้เกิดประโยชน์มไม่สงสัยเลยไม่เชื่อเลยลักษณะอย่างนี้เป็นสัญญน์ข้อที่สองที่ทำให้ทุกคนเราต้องลงอวบายภูมิ ขอยืนยันว่าถ้ามีารมอย่างนี้ต้องลงอบยภูมิเป็นสัตว์รกเป็นเปรตประสุรกายเป็นสติฉันแน่นอนถ้าถามว่าคนที่ก็มีความรู้สึกอย่างนี้แล้วไม่ไปนรกมีไหมก็ตองตอบว่าไม่มีเว้นไวแต่ว่าจะมีเวลาส่วนใดส่วนหนึ่งแม้จะเป็นเวลาน้อยมีความเชื่อมีความเริ่มใส้ามาเพียงเล็กน้อย ตายปุ๊ปั๊บในขณะนั้นอาศัยจิตจิตมีความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าเป็นต้นและก็ไปสวรรค์ชั่วคราวใช้เวลาไม่นานก็ลงปอม,ล,มลงนรกไปอรบ,บันดาตั้งพุทธบริษัทหลายสำหรับเรื่องต้นวันนี้ก็พูดกันมากไปกว่าน,นี้ไม่ได้เวลาก็หมดแล้วเครือหมายเวลาเข้าจุดเส้นดำพอด ชี้เราหมดเวลา30มสิบนาทีแล้วใจอาตมาก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลล,ลจงมีแด่บรรดาแต่พุทธศาสนิกชนผู้รับฟงังทุกท่านสวัสดี